นี่เดี๋ยวเรามาตีปลานากันนะครับเดี๋ยวใช้เป็นกบยางศรพิษ นี่ ลองดูเลยครับ ตีตามที่มันมีพวก ต้นข้าวต้นหญ้านะครับ ส่วนมากแล้วปลาช่อนมันน่าจะมาหลบ อยู่ตามนี้แหละครับ แต่นี้มันเหมือนน้ำมันเพิ่งขึ้นนะ เหมือนน้ำมันเพิ่งขึ้นได้ไม่นานเนี่ย อาจจะต้องตี ย้ำๆนิดนึงนะครับ ปลาดันน้ำใส่ ปลาดันน้ำใส่ ปลาไปไหนหมดครับ ถ้าน้ำขึ้นนาใหม่ๆเงี้ยน่าจะมีปลาช่อนมากเลยนะ น่าจะมีแบบ แลดูมันเงียบๆ หรือมันจะมีตัวใหญ่ๆ อืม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  มีขยับ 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 มีขยับนะครับ มีขยับ อุ้ยยังไงโดน โดน อืม กัดกบยางศรพิษ เต็มเต็ม แล้วมันน่ามีตัว นี่ ปลาช่อน ว้าว อืม อุ้ย เหมือนจะผอมเลย ตัวนี้ เกือบผอมนะเนี่ย ตัวเนี้ย นี่ครับ เต็มเต็มเลยครับ กัดกบยางศรพิษนะครับ เข้าเต็มปากเลย แต่เหมือนจะผอมด้วยนะตัวเนี้ย เนี่ยครับ เริ่มแล้วครับ มันเริ่มผอมนะครับ ตัวเนี้ย ไม่เป็นไรครับ ยังพอได้อยู่ นี่ครับ กบยางศรพิษนะครับ โอ้โห สีเขียวครับตัวนี้ แทบลงคอ ก็สภาพใหม่ตรงเนี้ยมันเป็นนานะครับ เนี่ย คลองมันอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยครับ คลอง แต่อันเนี้ย มันเป็นนานะครับ ฝั่งเนี้ยน้ำมันขึ้นมาจากคลองนะครับ ก็ตี ย้ำๆอยู่ พักหนึ่งครับ เออ รู้เรื่องเลยครับ ออกมากัดจนได้ครับ โอเคครับ กบยางศรพิษ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม สุดยอดมากครับ